นิทานชาดกเรื่อง มหาชนกชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ กรุงมิถิลา มีเจ้าชายผู้ทรงพระปรีชาสามารถ พระนามว่ามหาชนก เมื่อพระองค์เติบใหญ่ขึ้น ก็ทรงตั้งพระทัยจะเดินทางทางเรือไปยังสุวรรณภูมิ เพื่อค้าขายและนำความมั่งคั่งกลับมาสู่บ้านเมือง เจ้าชายมหาชนกได้เสด็จลงเรือสำเภาลำใหญ่ พร้อมกับพ่อค้าและลูกเรือมากมาย เรือแล่นไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ทุกคนต่างมีความสุขและเต็มไปด้วยความหวัง แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมืดครึ้มด้วยเมฆฝน พายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำ คลื่นยักษ์ซัดเข้าใส่เรือสำเภาอย่างรุนแรง จนเรือแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ ผู้คนต่างร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวและจมหายไปในเกลียวคลื่น เหลือเพียงเจ้าชายมหาชนกเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรที่มองไม่เห็นฝั่ง แต่เจ้าชายมหาชนกก็ไม่เคยสิ้นหวัง พระองค์ทรงตั้งสติและระลึกถึงคำสอนที่ว่า ความเพียรพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น พระองค์จึงเริ่มว่ายน้ำ มุ่งหน้าไปยังทิศทางที่เคยเป็นที่ตั้งของกรุงมิถิลา วันแล้ววันเล่า
เจ้าชายมหาชนกว่ายน้ำอย่างไม่หยุดหย่อน
ร่างกายอ่อนล้าแต่หัวใจยังคงเข้มแข็ง พระองค์ว่ายน้ำต่อไปเป็นเวลาถึง 7 วัน 7 คืน ความพยายามอันยิ่งใหญ่นี้ได้ไปปรากฏแก่นางฟ้าผู้พิทักษ์มหาสมุทรนามว่ามณีเมขลา นางมณีเมขลาจึงจำแลงกายมาปรากฏต่อหน้าเจ้าชาย และเอ่ยถามว่า เจ้าพี่ เหตุใดท่านจึงพยายามว่ายน้ำ ทั้งๆ ที่มองไม่เห็นฝั่งเช่นนี้เล่า เจ้าชายมหาชนกแม้จะเหนื่อยอ่อน แต่ก็ตรัสตอบด้วยเสียงอันหนักแน่นว่า เราทำความพยายามอย่างลูกผู้ชาย ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เราจะว่ายต่อไป แม้จะไม่ถึงฝั่ง ก็ยังดีกว่ายอมแพ้โดยไม่ได้ทำอะไรเลย นางมณีเมขลาได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกชื่นชมในความเพียรอันแรงกล้าของเจ้าชายเป็นอย่างยิ่ง จึงอุ้มเจ้าชายมหาชนกขึ้นจากทะเล และพาเหาะกลับไปยังกรุงมิถิลาอย่างปลอดภัยในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าอุปสรรคจะยิ่งใหญ่แค่ไหน หากเรามีความเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อ ความสำเร็จย่อมมาถึงในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน